กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับผม Surat เช่นเคยนะครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ เหมือนเดิมครับ เปิดนักเตะนะ แลกนักเตะนะครับ TOTS นะ มื้อนี้ก็ได้เห็นปกคลิปแล้วนะครับ ผมมาตามล่าCOURTOIS นะครับ แต่มื้อนี้อาจจะไอดีเดียวนะครับ คันได้แต้มบ่ดีนะ ก็น่าจะเปิดดีนะ เพราะว่า <laughs> ไอดีหลักผมบ่มีอิ่มนะครับ คันสิเปิดได้มันก็ต้องขายนักเตะนะครับ โอ้ย เบิ่งทรงแล้วนะ มันสิมาคือจั่งสัปดาห์ก่อนบ่ครับ 300 นี่ <laughs> อันนั้นฟลุกนะครับ ผมบอกเลยว่าคำเดียวคือฟลุกนะครับ มันเป็นไปบ่ได้นะครับ มันสิมาจั่งซั้นนะ มีอย่างเดียวคือคำว่าฟลุกนะครับ <laughs> โอ้ย ได้แต่บักเก่า เออ เอา เออ สวยๆ มา ขอให้เลย ให้เลย ให้เลย ให้เลยดิ พูดพร่ำทำเพลง ไป เฮ้ย ขอดีๆ นะ ผมว่ามันยัง โอ้ โอ้ <laughs> 104 โอ้ย อย่างน้อยผมขอจัก 100 ขึ้นเนาะ บ่หวังหลายครับ บ่คาดหวัง บ่ผิดหวังนะ เออ เออ สวย โอ้ย เลทไหม เลท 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 เอาดีดิ เออ เออ อิหยังวะ โอ้ บาโจ้ 106 อยู่ <laughs> อันตัวแจกนะครับ ในกิจไอคอนนะครับ ในอันกิจTOTS นะครับ แต่มันอยู่ในบทไอคอนนะ ตัวแจกอะนะ 106 นะ มันเปิดมาให้เลือกเองเลยนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเลือกกันนะ มันมีบาโจ มีโค มีโกเมส แล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่อหยังวะ ผมจำบ่ได้นะ โอ้ จำบ่ได้นะครับ แต่มีนี่นะครับ มีแต่ตัว 106 หมดนะครับ สำหรับสายฟรีผมก็บางตัวก็น่าเล่น เฮ้ย GK เออ COURTOIS มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ย ไอดีหลักนี่ผมขอสารภาพนะครับ ผมเปิดหาซุหม่องนะ มันบ่มานะ ไอดีหลักนะ มันมาไอดีรองนะ COURTOIS นะ มันมาบ่ได้ มันมีปีเตอร์เช็คแล้วนะ ไอดีรองนะ โอ้ ผมส่งก็สิได้ย่อยคือเก่าแหละครับ เช็ค head to head มันก็บ่ได้แบบ บ่ได้ขี้ร้ายนะครับ เช็คนะ มันก็ โอ้ย เอาเรื่องนะครับ เช็ค 107 นะ โอ้ มาผิดไอดี โอ้ย แบบนี้นะครับ ผมตามล่าCOURTOIS ดีกว่านะ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ชื่อคลิปเลย ล่าCOURTOIS นะ โอ้ วานไอคอน มา เดี๋ยวผมไป ทำกัน <laughs> ได้แต้มไปเบิ่งก่อนไอดีนี่เอาสรุปก่อน COURTOIS ไอดีรักมาเลยเด้อปั๊บผมเปิดหาบักหลายหมองนะครับประมาณนั้น ว่าสิเป็น 2,000 นี่ พี่ๆบอกว่า 2,000 COURTOIS ออกดีนะครับผมได้แบบ100นะครับบ่วอกเลยนะ <laughs> ผมเปิดไปยักรอบก็บ่วอกนะครับอัน 2,500 นะ 2,500 เพชรนะ ผมว่าเก็บเปิด 3,000 แต่ละมือแต่ละมือมา ตามล่ามันเบิ่งดีกว่านะบางเที่ยมีดวงนะ ตัวใดเนี่ยวะ เงียนบ่วะ1 2แล้วก็บัตรจู106 COURTOIS 145 1 2 3เอ้ย อ่ะ ไอดีร่องก็ได้145แต้มนะครับก็ ถือว่าในเกณฑ์ รับได้นะครับในเกณฑ์รับได้นะ ในเกณฑ์รับได้นะครับเพราะว่า400หรือ 500M นะ 400M ไปตีไปอัน500นั่นคือน้ำจิ้มนะ 400M นี่ก็ ในตลาดก็ได้ประมาณ100แต้มนะครับมันตัวละ 40M นะ อ่ะเดี๋ยวผมตัดสินใจแล้วผมไปจัดไอดีรักเลย เดี๋ยวผมไปขายนักเตะแป๊บ มา ผมก็ขายนักเตะมาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ <laughs> ปล่อยอันอะไรนะครับที่ดองไว้นะไป10ตัวนะครับก็ได้มา 400M นะครับ10ตัวนี่คันได้100แต้มขึ้นก็คือ โอเคนะครับเนี่ยผมเปิดแต่อันไอดีนี่ก็104 109นะครับCOURTOIS มาเลยครับ ค่าCOURTOIS มานะครับขอแค่COURTOIS นะเวลา105เองออกมาเถอะ ถ้าCOURTOIS มาไอดีรักนะครับ คือคุ้มมากนะครับผมตีดินแท่นดอนเลยนะครับ โอ้ย105มาแล้วก็เข้าใจอยู่ขอเป็นเบลเยียม GK มาดริดCOURTOIS เฮ้ยเอาหน่อย โอ้ นิโควิลเลียมโอ้ย ได้แค่นะครับCOURTOIS ดีแลกนะครับ นี่ขายมันบ่มีให้แลกพร้อมนะครับCOURTOIS มันต้องเปิดหาเอานะครับ โอ้ นี่แม่105มาอยู่เป็นหยังบ่เอาCOURTOIS มาให้ผมนะแต่บักนี่มาแม่ โอ้ย รีเซ็ต มันบ่มีให้แลกนะครับเรื่องที่ว่านะครับมัน105บ่มีให้แลกต้องเปิดหาเอานะครับ ผมก็เปิดมาทุกทางแล้วนะมันก็ยังบ่มาสถิตได้ดีผมอยู่โอ้ของบัตรโอ้ ตุนไว้60แต้มแล้ววะ ได้105มา2ตัว เอ้าบ่ขาดทุนเลยวะขายไป10ตัวนึงก็ซ้ำย่อยได้100แต้มแล้วเอ้า เอา เสียท้ายก็คือกำไรนี่เอ้ากำไรแล้วนี่ แต่อยากได้กำไรมันคุ้มๆก็คือขอCOURTOIS ได้บ่ เฮิบ โอ้ โอ้อีกกู104อีก โอ้104อีก โอ้ย โอ้ยปวดประสาทเอ้ยก็ถือว่าคุ้มอยู่กำไร40แต้มนะคำนวณเบิ่งนะ นี่แหละครับ ปัญหาคือเล่น2 ID มันก็สิคันดีลองเปิดได้ตัวที่เราเล่นที่เอาผิดนะครับที่ ID หลักที่เราเล่นประจำนี่มันก็จะแบบ มีแบบจักหน่อยแน่นะครับแบบ ID ลองเปิดได้ก็ดีใจบ่สุดนะครับนี่ครับ140แต้มนะ โอ้ยอ่ะ เดี๋ยวไว้วีคหน้าเดี๋ยวผมมาล่าให้เบิ่งนะครับตัวยูเขานะครับวีคหน้านะในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณการชมคลิปนี้ก็มาขอขอบคุณนะครับถึง100กดการติดตามนะครับขอบคุณทุกคนที่ มักแล้วก็ ชอบชื่นชอบ การทำคลิปของผมนะครับผมก็ทำแบบเรียวๆนะครับบ่มีอย่างไรครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเจอกันครับ มาครับผมนึกว่า จะมีแค่นั้นนะ แต่ มือถัดมานะมันเอา105ถึง109เข้ามาใหม่นะครับ นี่นะ105ถึง109นะครับ ลุยเลยอะไรพร้อมนะครับอันนี้มาไอดีร่องนะ ขอ106ขึ้นก็ดีใจแล้วนะ105 109อะไรก็ใส่หลายด้วยครับ106ตัวนึงนะ ฮึบฮึบ โอ้กูตัว เอาเปิดพิษไอดีป่ะนี่เฮ้ย โอ้ มาไอดีร่องอีกแล้ว2ตัวแล้วนะไอดีรับคงอยากได้ประมาณนะครับ ไอ้แบบนี้มันต้องไปเปิดไอดีรักนั่นตัวเนาะแบบนี้ ไอดีร่องมาเซมเปิลเหรอ เดี๋ยวผมไปหาอะไรแป๊บ มาครับอะไรรอบ2ก็มาแล้วนะ เป็น แรกของกิจยูโรมันได้เลยตัว106มาพอดีนะครับ ลุยเลย นี่เดี๋ยวผมเป็นแลกตัวนี้ศูนย์มัน อันนี้มาแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าตัว104มันก็ ผมมีอยู่นะอันนี้ใส่ห้ามซีกเลยก็ได้นะ ย่อยแมงว่ากูตัวนี่ <laughs> ใส่ห้ามซีกก็ได้นะครับตัวนึงนะ105นะ แล้วก็มาตัวดี104นะนี่นะครับ106ตัวนึง105ตัวนึงนะครับ แล้วก็104นะครับ ลุยเลยรอบ2นะครับ ไปเลยบ่ต้องทานะ บอกมา โอ้โหชา106อยู่ ก็ยังดี90แต้มมารอบนี้ครับ ได้การ106อยู่รอบนี้ เดี๋ยวผมไปแซมเปิลไอดีหลักนะ มาเบิ่งแต้มนะครับมันได้นะ 90 แต้มอยู่เว้ย แต่แหม COURTOIS สองตัวนี่มาเฮ้ยไอดีหลักมันคือบ่มาเกียนะ ฮะ เดี๋ยวตัดไปดีหลักเลยครับ มาตัดมาครับ ขอเถอะไอดีหลักนะรอบนี้อะไรก็พร้อมนะ ตัวนะครับยูโรป้านะครับที่เล่นอันในโหมด challenge นะเล่นมาได้นะ ขอ COURTOIS นะครับ105กับขอ COURTOIS ซะ คัน105บวกกับขอตัวดีๆมาเลยตัวได้แต้มมันหลายนะ แต่คัน105ขอ COURTOIS ซะ ไปเลยไม่ต้องรอ เบลเยียมโอ้สเปนอิหยัง หึ107ติวะ โอ้105โอ้COURTOIS ก็ได้เด้อคัน105นะ อะไรพ่อวะมีแต่ที่ น้ำสิก็พอแล้ว สีพ่อ เดี๋ยวผมขอเวลาหาอะไรแป๊บครับ มา อันนี้ก็ใส่มาเลยนะ ใส่สูตรนิดนึงนะCOURTOIS นะขอถืออุตส่าห์ลดนี่นะ <laughs> เป็นสูตรง่ายๆนะครับจะไปทำตามนะครับ นี่ครับไปแลกกันเลยนะแคปเดวิยานะครับไปแลกใน มันโหมดลีกนะครับเห็น106พอดีนะผมแลกมาเลยนะมีแต้มมันลีกพอดีนะครับ30,000แต้มนะ ผมจัดมาเลยใส่สูตรนะขอCOURTOIS นะ ทำซีกใหญ่ไปกับมันตัวดีนะเหมือนเดิม4 5 6ยังละตัวนะ ขอเถอะCOURTOIS นะ ไปเลยโอ้ผู้ใดชวนมัน โอ้ รูดิเกอร์โอ้มาดีอยู่แต่มาผิดทง โอ้ยคือบ่เอิ้นCOURTOIS มาละรูดิเกอร์ โอ้ รวมๆเปิด2 ID นี่ก็105ตัวนึง106ตัวนึงคือกันเป๊ะนะครับโอ้แต่105ผมบ่ได้COURTOIS นี่ครับ อ่ะในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มาลองให้เบิ่งนะครับลองเรทแบบ กังๆ <laughs> แลกย่อยเบิดนะครับบ่สนหยังครับใส่ลูกเดียวหาCOURTOIS นะสุดท้ายก็บ่ได้นะครับ ในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับฝากกดไลค์ติดตามนะครับผม แล้วเจอกันครับในคลิปหน้านะครับ ในคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ